สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนนี้ แกว่งตัวผันผวนนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ลดลง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เหรียญนะคะ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่ นะคะ โดย ในช่วงแรกเนี่ย <coughs> ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงมานะคะ ทำโลที่ใกล้ๆบริเวณแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ แต่หลังจากนางเจเน็ตเยเลนประธานเฟดนะคะ กล่าวถึง เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยว่าจะพิจารณาปรับในการประชุมแต่ละครั้งนะคะ โดยไม่ได้ระบุว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนปีนี้นะคะ แทนที่จะเป็น เดือนมิถุนายนนะคะ ก็เลื่อนออกไป ค่าเงินดอลลาร์ก็เลยมีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ ขณะที่เงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นนะคะ เมื่อทาง อี ยู อนุมัติแผนการปฏิรูปของกรีซนะคะ ราคาทองคำก็เลยปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เช้านี้ก็ปรับขึ้นต่อมาเคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้า เหรียญ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราภาพกราฟรายสองชั่วโมงนะคะ ก็ ดิดกลับได้แรงนะคะ แต่ก็จะมีแนวต้านบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยสิบ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง นะคะ ถ้าหากว่าผ่านได้ก็ไปต่อ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะอ่อนตัวลงมานะคะ แนวรับก็จะมีที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ แล้วก็ให้นักลงทุนระยะสั้นเทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วน ข่าวอื่นๆนะคะ ก็เรื่องของ ประธานเฟดเจเน็ตเยเลนนะคะ ที่จะพูดถึงการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ว่า ยังอาจจะไม่ขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเลข จี ดี พี ของเยอรมนีขยายตัว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สี่ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนะคะ ดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในเขต ยี่สิบ เมืองใหญ่บวกไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการ ออกมาที่ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะ นี่ก็ดีขึ้นมากนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสี่ นะคะ ก็ต่ำกว่าเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าคาด แล้วก็ดัชนีกิจกรรมการผลิตในเขตริชมอนด์ออกมาที่ ศูนย์ นะคะ ส่วนดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนปิดบวกได้ เก้าสิบสอง จุดนะคะ โดยดาวโจนส์ก็ สามารถที่จะ คือ ปรับบวกได้โดยนักลงทุนขานรับความเห็นในการแถลงนโยบายของนางเจเน็ต เยเลน ราคาน้ำมันดิบใน สเมก นะคะ ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะคะ เบรนท์ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองสี่ เหรียญ อันนี้ก็เป็นผลจากมีการคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐอาจจะพุ่งขึ้นอีกนะคะ โดย จริงๆแล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งนะคะ ที่จะผลักดันราคาน้ำมันได้ก็คือแหล่งน้ำมันในลิเบียเนี่ยปิดทำการนะคะ แต่ข่าวเรื่องสต็อกน้ำมันนี่ก็มาบดบังหมดนะคะ ส่วนเงินบาทนะคะปิดไว้ที่ สามสิบสองจุดห้าหนึ่ง เงินบาทก็แข็งค่าในขณะที่ดอลลาร์อ่อนค่าหลังจากแถลงการของนางเยเลน แล้วก็เงินยู เงินยูโรนะคะ ก็แข็งค่าขึ้นมาหลังจากที่ อี ยู อนุมัติแผนปฏิรูปเศรษฐกิจของกรีซ ส่วน iShare ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย เรามาดูดัชนี Dollar Index กันนะคะ Dollar Index แกว่งตัว sideway ในกรอบโดย เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal ทำให้โอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงสูงกว่าการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย แนวรับมีที่ เก้าสิบสามจุดแปด แล้วก็ เก้าสิบสามจุดสี่ แนวต้าน เก้าสิบสี่จุดหก แล้วก็ เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง นะคะ ให้ Trading Short ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทก็ยัง sideway อยู่ อาร์ เอส ไอ อยู่บริเวณ ห้าสิบ นะคะ ยังไม่บ่งบอกแนวโน้ม ก็แนะนำซื้อขายในกรอบ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดห้า สามสิบสองจุดสี่ แนวต้าน สามสิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบสองจุดแปด นะคะ ให้ trading ในกรอบ เบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวัน เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ยังส่งสัญญาณการ อ่อนแรงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดใกล้ตัดเส้น Signal ลงมา คาดการราคาแกว่งตัว sideway แนวรับมีที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ ห้าสิบหกจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน หกสิบ แล้วก็ หกสิบสอง นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Single Stock นะคะ Jazz เอช สิบห้า นะคะ แกว่งตัวผันผวนโมเมนตัม ไม่ในระยะสั้นเป็นเชิงลบนะคะ แนะนำ Trading Short เป็นหลัก แนวรับมีที่ เจ็ดจุดสอง แล้วก็ เจ็ด บาทนะคะ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบ แล้วก็ แปด บาท ส่วน True เอช สิบห้า เอ็กซ์ นะคะ ก็ดีดตัวขึ้นทำ New High อีกครั้ง อาจส่งสัญญาณว่าการพักตัวได้จบลงและราคามีโอกาสกลับไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะคะ แนวต้านมีที่ สิบสี่จุดหก แล้วก็ สิบห้าจุดศูนย์ แนวรับ สิบสี่ แล้วก็ สิบสามจุดแปด นะคะ ให้ Trading Long สิริ ห้าสิบห้า ภาพกราฟรายวันหลังจาก rebound ใน รอบที่ผ่านมาไม่สามารถทำ New High ได้จึงคาดว่า ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะคะ แนวรับบาทแปดสิบแปด แล้วก็บาทแปดสิบ แนวต้าน สอง บาท แล้วก็ สองบาทห้าสตางค์นะคะ Trading Short สำหรับเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบนะคะ พยายามพยุงตัวเหนือเส้น moving average ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่สิบห้า จุด แต่ยังไม่สามารถกลับเข้าสู่กรอบสามเหลี่ยมที่หลุดลงมาได้นะคะ ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นขาลงอยู่ ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันสี่สิบห้า จุดนะคะ เราก็แนะนำให้ trading long แล้วก็ถ้าหลุดก็ให้ follow short นะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งพันสี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบเก้า แนวต้าน หนึ่งพันหกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบเก้า สำหรับเซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ เอช สิบห้า นะคะ แนวรับ หนึ่งพันสามสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบหก แนวต้าน หนึ่งพันหกสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมประกาศนะคะ ข่าวอื่นๆนะคะ ก็ ทางนายกก็ชะลอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออกไปเพื่อรอแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา สาม เดือนนะคะ จะมีดัชนีความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมในเดือนมกราคมอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ลดลงจาก เก้าสิบสองจุดเจ็ด ในเดือนธันวาคมนะคะ ก็แล้วก็มีข่าวเรื่องทาง รัฐมนตรีพาณิชย์ของไทยจะเยือนอินเดียนะคะ ก็จะจะเจรจา ข้อตกลง เอฟ ที เอ นะคะ ไทยเอเชียใต้ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ